กันตภณ โซล่าเซลล์นะครับ วันนี้มาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ให้คุณพี่นะครับเดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์เพิ่น สูบน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ไฟในฟ้าฟ้าในบ้านพร้อมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ ยังไม่ได้ใส่ไฟ ก็ใส่แล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มีบ้านใส่ไฟ <laughs> นะครับ สองแผงนะครับสามร้อยยี่สิบวัตต์นะครับผมแผงมาตรฐานและไฟออกกระแสแปดถึงสิบเอ็ดแอมป์นะครับแดดค่อยๆนี่ก็ได้แปดได้เก้าแอมป์นะครับผม แล้วก็สูบน้ำ submerse เป็น submerse brushless นะครับสามสาย ยู วี ดับเบิลยู นะครับ นี่ครับ ก็น้ำนี่ก็เนี่ยครับก็ไหลเต็มท่ออยู่ครับ แต่ว่ามันก็เต็มท่อนะครับนี่ ไหลตามแดดนะครับ ผมแดดแรงก็ไหล แดดค่อยก็ไหลนะครับไหลตามแดด ปริมาณน้ำก็ได้สี่พันลิตรต่อชั่วโมง วันหนึ่งถ้าแดดดีๆก็หนึ่งหมื่นสองพันลิตรต่อชั่วโมงนะครับใส่การเกษตรได้แล้วก็สูบขึ้นถังได้นะครับ ผม ก็มาติดตั้ง กำลังแล้วนะครับ มีการใช้ฟงใช้ไฟแล้วก็ เป็นตัวระบายอากาศให้อย่างดีนะครับนี่ เป็นซิงค์นะครับ ผมเดี๋ยวแกะให้เบิ่งกัน เป็นแฮนดูโรนะครับแฮนดูโรตัวใหม่แกะเพิ่นเลยคุณพี่บอกว่าเพิ่นจะแกะเบิ่งอุปกรณ์ นะครับ ผม เป็นแฮนดูโรนะครับแฮนดูโรตัวใหม่เลยครับ นี่ครับ เข้าไป นี่ครับแฮนดูโรนะครับแฮนดูโรนะ เป็นแฮนดูโร ตอนนี้ไฟมาอยู่สามสิบสอง สามสิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็ boost เอ็ม พี พี ที boost boost โวลต์ได้มา ลัดกระแสได้มา ทำงานได้นะครับผมไปนะครับ น้ำก็ไหลจวกจากเต็มท่อเลยนี่นะครับ แต่บ่แรงเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ากันสูบล่องไปเบิ่งอันนี้เป็นบ่อเพิ่น ขุดไหมนะครับผม แล้วก็การใช้ไฟนะครับก็มีการชาร์จโอ้ไงพูด นี่ครับแล้วก็ชาร์จชาร์จไฟแล้วก็มีไฟอัตโนมัติให้แกด้วยนะครับ นี่ครับใส่ไฟได้เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ธรรมดานะครับ สามพัน วัตต์นะครับผม เป็นอินเวอร์เตอร์ธรรมดา สามพัน วัตต์ นี่ครับ สามพัน วัตต์นะครับผม ใส่ตู้ระบบให้อย่างดีมีพัดลมระบายอากาศอย่างดีครับ นี่ aero body นะครับดูดเข้าเป่าออก นะครับ เปิดแล้วก็ใช้ตามปลั๊กได้เลยนะครับผมมีเช็คโวลต์เช็คแอมป์ให้อย่างดี มี charger แล้วก็มีไฟอัตโนมัตินะครับสิบสอง ยี่สิบสี่ได้นะครับเป็น ดี ซี นะครับค้ำมาติดเองนะครับ ก็ใส่เพิ่นหลอดหนึงนะเพิ่นจะหาซื้อมาต่อจาก สิบหรือว่าเป็นร้อยๆหลอดก็แล้วแต่เพิ่นครับ ดี ซี มันได้หลาย ถ้าสองร้อยยี่ใช้กับสิบสองโวลต์ก็เอาสองร้อยยี่ไปหารสิบสองครับมันจะได้จักหลอดแล้วครับจักวัตต์ก็ว่ากันไป อ่ะสอบถามคุณพี่เพิ่น นะครับวันนี้ ก็มาติดตั้งวันนี้วันที่เท่าไหร่พี่
วันที่ แปด
แปด
เมษา
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองเอาที่ตั้งอยู่ไหนครับผม
อำเภอพุทธไทยสงฆ์ครับ
ครับ
จังหวัด
บ้านบ้านเนี่ย
บ้านแฮด
บ้านแฮดอำเภอพุทไธสง จังหวัด
จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์ใกล้ๆเฮาเนี่ยเนาะ
ครับครับ
เป็นยังไงครับกันตภณมาติดให้พอใจบ่
ครับก็พอใจครับ
<laughs> พอใจระดับใด
ก็พอก็พอใจระดับหนึ่งอะครับพอใจ
ระดับหนึ่งเลยน้ำก็ไหลแล้วไฟก็เห็นแล้วเนาะการใช้ไฟนะ
ครับน้ำก็ไหลแล้วไฟก็เห็นแล้ว
ก็ใช้ไฟตัวนี้แหละใส่ไฟ ไอ้ตัวนี้เขาทำงานเนาะ
ครับ
ใส่ทำงานกลางคืนเมื่อคืนเมื่อมาตั้งแต่วันที่วันที่เจ็ดเลยเนาะ
ครับ
นี่ก็สองมื้อจนค่ำเลย สไตล์กันตภณนี่ค่ำทุกหม่อง <laughs> ครับผมก็คือสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับกันตภณโซล่าเซลล์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก นะครับผม ตัวนี้ก็ กำลังตอกสายกันฟ้าผ่าอยู่ครับบ้านเดี๋ยวต่อลงดิน นะครับบ้านเดินสายนะครับ ก็จะตอก นี่ครับเป็นแผงสองแผง นะครับ ทีมงานกับตอนนี้ก็บ้านได้กินเขาว
หนูกินแล้ว
กินแล้ว
หนูกินเมื่อกี้
<laughs> กินแล้ว เป็นเวลา สิบ่ายสองนะครับผมบ่ายสอง บ่ายบ่ายสาม เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งในโฮมกันครับผม ดูในร่มก่อนนะ บ่ายสองกว่านะครับผม อ่าสนใจก็โทรมาสอบถามครับศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก นะครับนี่ครับวิวทิวทัศน์ของเพื่อน สนใจก็โทรมาสอบถาม มีระบบป้องกันน้ำขาดพร้อมนะครับถ้าน้ำแห้งน้ำย้ำก็จะดับเองตามมันนะครับ แล้วก็มีระบบเอ่อเต็มถังตัดนะครับต่อลูกร้อยไปเพื่อนนะครับนี่วิวทิวทัศน์ นะครับ นี่นะครับผม ตอนนี้กำลังเทศน้ำอยู่ แล้วก็จะนะครับไปเบิ้งอีกหลังหนึ่งอยู่พูดนะครับผม วันนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หน้าบ้านแฮด อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด อะไร ไอ ดี บ่มีมีแต่เสีย ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก ขอบคุณครับผม